ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ อันนี้มีOhlins มาส่งมา service นะครับเลเวล2นะครับ ก็ซ่อมด้วยอาการรั่วซึมนะครับ rebound ปรับไม่มีเสียงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดล้างทำความสะอาดตรวจเช็คภายในกันว่ามีอะไร สึกหรอแล้วก็ถ่ายส่งการบ้านนะครับ เจ้าของโช้คทุกต้นนะครับที่ส่งมานะครับ ผมจะมีการบ้านส่งให้ว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง ถอดล้างทุกชิ้นนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ เปลี่ยนน้ำมัน Ohlins นะครับ ถ้าคุณศรัทธางานซ่อมนะครับ ที่มีคุณภาพคุณก็จะได้ของที่มีคุณภาพ ได้น้ำมันโช้คนะครับ Ohlins นะครับ ไปไม่ใช่แบบว่าได้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ คนที่เน้นของถูกนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งเลยนะครับ คุณได้น้ำมันไฮดรอลิก1,000,000%นะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครเก็บ 800 แล้วก็ให้น้ำมันโช้คของ Ohlins ไปนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะจ่ายนะครับ คุณก็จะได้โช้ค Ohlins ที่ใหม่แกะกล่องกลับไปใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ พามาดูโช้คนะครับ ที่ไม่เคย service เลยนะ น้ำมันนี่ดำเป็นขี้โคลนเลยนะครับ ความสึกหรอเกิดขึ้นนะฮะไม่รู้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมนะ มันจะมีส่วนเงาๆตรงนั้นอยู่ เห็นไหมฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย นี่คือเรื่องที่ผมพยายามจะสื่อสารนะครับ ให้เพื่อนๆที่ใช้โช้ค Ohlins อยู่เนี่ยได้ทำการ service โช้คของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะส่งไปที่โรงงานนะครับ หรือจะส่งมาที่ร้านที่ service โช้ค Ohlins โดยตรงนะครับ เนี่ยความสึกหรอเกิดขึ้นแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำมันเก่านะฮะกระบอกยาวขนาดนี้น้ำมันเยอะมากนะครับ นอกจากบางกระบอกนี้รั่วจนหมด <laughs> มันก็ไม่มีน้ำมันมาโชว์นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นนะว่ามันต้องการการ service นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปทำร้านแบบ 800 900 ผมถามเพื่อนๆนะเพื่อนๆถามใจตัวเองดูว่าในราคาเนี้ยคุณได้น้ำมันอะไร คุณเป็นไปได้ไหมที่คุณจะได้น้ำมันโช้คนะครับ ไหนจะค่าแรงไหนจะชุดซ่อมนะครับ มีใครทำขาดทุนบ้างครับ นอกจากเขาจะให้ของที่เพื่อนๆไม่อยากได้คือน้ำมันไฮดรอลิกนะครับลิตรละ100เขาจะทำเท่าไหร่เขาก็กำไรนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะให้น้ำมันโช้ค Ohlins เพื่อนๆนะครับ แล้วโช้คต้นนั้นก็จะไม่มีวันกลับไปนุ่มนวลนะครับ เหมือนโช้คที่เพื่อนๆเคยใช้อีกเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันไฮดรอลิกมันไม่ใช่น้ำมันที่มาใช้กับงานในกระบอกโช้คนะครับ ครับก็ถอดล้างทำความสะอาดนะครับ ทุกชิ้นต้องแบบว่าขาวเงานะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ใช้โช้คแท้ไม่ต้องกังวลนะครับ ของซ่อมเยอะแยะนะครับ อะไหล่เพียบนะครับ ซ่อมบำรุงด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ แล้วก็อะไหล่นะครับ ประกอบด้วยเครื่องมือของ Ohlins นะครับ โช้คก็จะกลับกลายเป็นโช้ค Ohlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นแกนโช้คนะครับ เรา Service นะครับไม่ว่าจะเป็นเลเวล1หรือเลเวล2ก็แล้วแต่นะครับผมรื้อหมดแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ทำการประกอบใหม่นะครับโช้ค Ohlins ก็ จะมี ทางเดินน้ำมันที่ flow นะครับเพราะว่าเราล้างทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับแกนนี้ไม่ใช่แกนเหล็กตันนะครับข้างในเป็นท่อทางเดินน้ำมันนะครับเพราะนั้นก็เราต้องดูแลรักษาดีๆนะครับภายนอกเนี่ยเราล้างรถเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมล้างแกนด้วยนะครับใช้แปรงสีฟันขนอ่อนนุ่มนะครับค่อยๆขัด นะครับตัวนี้ลูกยางกันกระแทกไม่มีมานะเดี๋ยวเราจะทำการใส่ลูกยางกันกระแทกให้นะครับ ตัวนี้เป็นยางสังเคราะห์ยางทดแทนนะครับก็จะไม่ฉีกขาดอีกเลยนะครับ ทำการไข torque นะครับ non-lock วาล์วนะครับ shim วาล์วนี่เราก็ใส่ตามลำดับ นะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่ตามลำดับนะครับไม่ต้องไปเรียงใหม่นะครับเราไม่มีวันที่จะ ทำได้ดีกว่า engineer ของทาง Ohlins หรอกนะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับน้ำมันใหม่กับน้ำมันเก่าแตกต่างกันนะครับชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แล้วเราก็ต้องคำนึงถึงอายุของน้ำมันด้วยนะครับ รถดีๆนะครับคุณยังใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับโช้คดีๆนะครับระดับพรีเมียมอย่าง Ohlins เนี่ยก็อย่าลืมที่จะต้องส่งมา service นะครับ มันไม่เหมือนโช้ค OEM นะครับโช้ค OEM เนี่ยคือราคาเน้นถูกนะครับก็คือใช้ให้มัน ชำรุดเสียหายแล้วก็ถือโอกาสนะครับเปลี่ยนเป็นโช้คที่มี performance สูงขึ้น นะครับ ในรถที่ต้องการ performance สูงเนี่ยบางคนเนี่ยรับรถมาปุ๊บเนี่ยแต่งก่อนเลยนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็ทำโช้คก่อนนะครับถ้าเบรกดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปทำนะครับ ส่วนเราจะแต่งอะไรอย่างอื่นก็ เป็นลำดับต่อๆไป service เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ เปลี่ยนน้ำมัน Ohlins นะครับแล้วก็บรรจุแก๊สนะครับด้วยเครื่องมือประกอบโช้คด้วยเครื่องมือจาก Ohlins นะครับ โช้คเดิมจากที่ไม่มีเสียงจังหวะ rebound นะครับฟังครับ มีทุกคลิกนะครับ โช้ค CRF เนี่ยมีระยะยุบค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ขี่ลุยได้นะครับเนินนะครับ ลุดหลุมได้นะครับเนี่ยคือโช้คที่สามารถที่จะลุยได้เพราะว่ามีระยะยุบค่อนข้างมากนะครับ มากกว่ารถที่เป็นแบบแนว street use นะครับอันนี้มันเป็นรถแบบว่ากึ่งๆนะ enduro นะครับ แต่ถ้าพอ enduro จริงๆนะโช้คจะยาวกว่านี้ช่วงยุบจะเยอะกว่านี้มากนะครับ ก็เดี๋ยวเรานำไปทำความสะอาดนะครับแล้วก็ประกอบสปริงก็พร้อมส่งกลับนะครับลูกค้าสั่งทำ สีใหม่นะก็ส่งทำ powder coat นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกก็สีจริงๆมันก็สวยอยู่นะคราวนี้ว่าลูกค้าบอกอยากได้ สีใหม่ๆเลยก็จัดไปเป็น powder coat นะครับ ร้านทำ powder coat มีเยอะนะและร้านดีๆก็มีเยอะนะมันไม่เหมือนสมัยที่ผมทำเครื่อง SR นะครับ powder coat ได้ <laughs> ได้น่าเกลียดมากนะเอาไว้ให้คอยดูคนที่เขาทำ powder coat เขาบอกไม่น่าใช่ powder coat อย่างนั้นนะไว้วันไหนว่างผมจะทำ ถ่ายให้ดูนะพอดี ตอนนี้มันมืดละมันมองไม่เห็นละนะครับ powder coat เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ สีผงแป้งนะครับ powder แป้งนะครับ ก็พ่นนะครับโดยใช้หลักการไฟฟ้านะครับให้สีไปยึดเกาะเสร็จแล้วก็ไปอบด้วยความร้อนนะครับก็จะทำให้สียึดเกาะนะครับแล้วก็ทนต่อแรงที่มากระทำนะครับพวกสปริงพวกนี้ถ้าไปใช้สีกาพ่นนะมันจะเวลามัน มีแรงมากระทำนะมันจะหลุดลอกเป็นแผ่นๆออกมาเพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราประกอบก็ส่งงานได้นะครับใครที่ อยากจะบิ้วโช้คนะครับอยากจะทำให้มัน ดูใหม่น่าขี่นะครับอยากจะเปลี่ยนสีสปริงนะดำเป็นเหลืองเหลืองเป็นดำอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นสีอื่นเงี้ยก็ทำได้นะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ใครสนใจส่งมาก็ ทักมาก่อนนะครับ ว่าผมมีคิวทำให้ไหมนะครับขอที่อยู่นะครับผมจะส่งที่อยู่ให้นะครับแล้วก็ค่อยจะส่งมานะครับผมจะพยายามเคลียร์ให้เสร็จนะครับก่อนวันหยุดยาวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดวันหยุดเพื่อนๆจะรอนานไม่มีโช้คไปขี่นะครับช่วงเทศกาลนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ service โช้ค Ohlins นะครับ CRF250L นะครับให้กลับมา นุ่มนวลนะครับเหมือนใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเอาโช้คเดิมไปโมนะครับโช้คเดิมไปโมฮาร์ดแวร์ทุกอย่างเดิมหมดนะใส่แต่น้ำมันหนืดๆมานะครับมันไม่ได้ดีหรอกเชื่อผมสินะครับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจะทำเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละมันก็เสียมันก็คือเสียเปล่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ